สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนนะครับกับรายการกีฬาฮาเฮนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม ครับ <laughs> จากความเดิมตอนที่แล้วนะพี่นะ
ถ้าทายผิดอาทิตย์ต่อไปมีบทลงโทษครับ <laughs> ผลไม่น่าเชื่อครับ
<laughs> แมนยูแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ต้องเป็นเวสบอม
แมนยูแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ต้องเป็นเวสบอม
2-2 2-2
เกียรติดาลีบิน นาทีที่80เนี่ยพี่ไปนอนแล้ว พอพี่คิดว่าสบายแล้ว
<laughs> อ๋อยิ้มแล้วยิ้ม
สบายแล้วครับแล้วเป็นไงล่ะ
2-2
มีทั้งหมด6อย่างแต่ต้องกินคนละ2อย่างเขาเรียกเป็นวัตถุดิบครับกับตัวเครื่องเคียง
ใช่ อ่า ครับผม <laughs>
<laughs> ซึ่งทั้ง2อย่างยังไม่มีอะไรเข้ากันเลย
เออ
การโดนลงโทษเนี่ยก็คือจับสลากคนละอย่างละ2ชิ้น
อืม ครับ
คนคนละ2ชิ้น
อ่า
เราจะทายกันก่อนหรือเราจะกินกันก่อน
กินก่อนกินก่อน
บอกตามตรงกูทำใจไม่ได้ว่ะ
กินเถอะพี่จะได้จบไป
เหรอ
<laughs> มันจบไปเถอะ
กลัวว่าแบบมากินปุ๊บแล้วทายผลไม่ได้ขี้แตกกันทั้งคู่แล้วทำไง
วิ่งไปห้องน้ำก่อนแล้วกัน
เอาเหรอแล้วเราไปทายผลกันในส้วมจะบ้าเลย
ใช่ ตัวล่าง
อ้าวมา
ตัวบนครับ
มีเพลงไม่เพลงแต่แต่แต่
แต่
แต่แต่
เดี๋ยวให้เขาไปใส่เองเราไม่มีอารมณ์
เบอร์ 3
ระดับนี่
เบอร์3ครับคุณผู้ชมครับ
ตามผมนะตามผมนะ
จำไว้ก่อนเบอร์ 3ครับอ่ะของคุณครับของคุณอ่ะของคุณมา
ตามผมนะ เบอร์หนึ่ง
เบอร์ <laughs> อ่ะทีนี้เครื่องจิ้มเฮ้ยไม่แน่เว้ยเราอาจจะชนะนะมันที่เครื่องจิ้ม
อันนี้ให้ผมก่อนนะ
เออ
โคตรสวย 3
1 2
ขอให้พี่เจอของผมอะ
1
เนี่ย โอเค อ่ะเป็นไรเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะ
มา กินกันเลยเอาวัตถุดิบกันเอาของบิวก่อนของบิวก่อน
ของมิวเป็น
นี่
ส้มโอ
ส้มโอไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ของผม แรมแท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 
เปิดออกไหมเนี่ยพี่
ม ประดันโอ้โห
มาดันนะ
โอ้โหกลิ่นแค่กลิ่นก็เปรี้ยวแล้วอะ
มันเปรี้ยวมานี่แล้วขึ้นสมองแล้วพี่
อ่ะเครื่องจิ้มมาของบิวเป็นไร
อะ อันนี้ของพี่สิพี่
อ่ะ เอาของผมก่อนก็ได้ของผม มาดันกินเข้ากันมากเลยกันเนี่ยพี่ เข้ามากเลยครับคุณผู้ชมครับกาแฟ
ผงกาแฟ 3 in 1 ด้วยนะพี่ 3 in 1 เลยนะ
อ่ะส่วนของบิวครับบิวเปิดปุ๊บแล้วบิวแล้วรีบปิดนะครับ
โอ้โห กลิ่
ที่อยากจะบอกว่าเดี๋ยว
นก็มาแล้วอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะกลิ่นจะไปรบกวนคนอื่นเขานะฮะ
โอ้โห
กะปิครับ กะปิครับแล้วปิดเลยครับ
แล้วมันจะเข้ากันไหมพี่
อยากบอกกูเหม็น
แล้วมันจะเข้าไหมถามจริงนะส้มโอกับกะปิเนี่ย
บิวกินก่อน จิ้มเลยครับกินเดี๋ยวนี้เลยครับกินให้คุณผู้ชมได้เห็นจิ้มจิ้มจิ้มจริงๆนะครับจิ้มจริงๆครับอ่ะ จิ้มครับผมเอาเป็นก้อนเลยครับเป็นก้อนครับ
โอ้ เค็ม
เข้มรสดีอะรสดีจิ้มอีกหน่อยจิ้มหน่อยจิ้ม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 อีกหน่อยจิ้มหน่อยดี เดี๋ยวมันจะอ้วก มาดันครับมาดันครับคุณผู้ชมครับมาดันครับ โอ้ย
นี่พี่มันเปรี้ยวมันนี่หวาน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง ตาไม่ลืม
นี่หวาน
นี่หวานใช่ไหม
มันน่าจะเข้ากันได้ดี
จิ้มให้คุณผู้ชมได้เห็นนะจิ้มแล้วนะฮะจิ้มแล้วนะดูนะดูนะหนึ่งสองสาม
อย่างนี้ก็เรียกหัวเราะทีหลังดังกว่าป่ะพี่ หัวเราะทีหลังดังกว่า
เอ้ย เอ้ย
พี่ยังกินไม่หมดเลยทำไมพี่โยนทิ้ง
โอ้ย มัน น้ำตาไหลเลยอะ จิ้มกับมาดันแล้วกิน
รู้สึกโชคดีนะพี่ นะครับ
ความนวลเนียนของกาแฟ
เนื้อมันนุ่มนะพี่นี่กับกาแฟมันเข้มแบบสมนุ่มลึกนะ
เอาเถอะ
นะ
หลังจากที่ทนทรมานมานานเลยพี่
นี่ก็ เป็นบทลงโทษของเรา <laughs> จากการที่เราทายผลผิดนะ
แล้วเรายังจะทายต่อกันอีกไหม
ทายต่อพี่อาทิตย์นี้มีอีก2
เอาอีกเหรอ
คู่
แล้วจะมีลงโทษกันอีกไหม
2 คู่น่าสนใจ
จะเอาอีกไหม
ไม่รู้แล้วแต่พี่เอาก็ได้เอาก็ได้มา
เอา
<laughs> โอเค
เราจะทายกันยังไงฮะ เรามีอาวุธครับสองอย่างสองชนิดด้วยกันนะครับ ฝั่งโน้น บิวสวมบทเป็นเลโกลัส
เลโกลัสนายพราน
เป็นเอลฟ์ ส่วนผมนี่เป็นนายพรานครับนายพรานจากสมิง
คนละเรื่องไม่คนละทวีปกันเลยพี่
หนังโคตรทำอะไรได้
น่าเดี๋ยวเรามาดู
เราจะนำทำนายผลกันโดยการ
ยิง
นู่นครับกล้องแพนไปนู่นเลยครับ กล้องแพนไปนู่นเลยครับ กล้องเห็นเป้าไหมครับ
นั่นแหละครับ
นี่นะครับ
เลขหนึ่งคือจำนวนสกอร์
จำนวนเปอร์เซ็นต์ความถูกต้อง
โอเค
นะครับ5 4 3 2 1 ถ้าลงตรงกลางนี่แสดงว่า
ครับ ถล่มทลาย
ถล่มทลาย
ครับผม
นะฮะ
คู่ที่เราจะทายผลวันนี้เป็น
มี2คู่ใช่ไหม
ใช่
แมนยู
แมนยูกับเชลซี
กับเชลซีกับอีกคู่หนึ่งเอลคลาซิโก
ใช่
นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
เรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนา
เอา หรือมาดริดกับบาร์เซโลนา
ครับผม
ครับผม
แมนยู
คุณเป็นแมนยูครับคุณแทงก่อนเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมบอกคุณไปครับ
แน่
คุณในฐานะที่คุณเป็นเลโกลาสครับคุณเป็นเอลครับ
ทำไมอ่ะ
คุณต้องลืมคุณอย่าหลับตาครับหลับตาครับ เอลมันต้องขาวครับคุณต้องอย่าลืมครับถึงหูยาวผมทำให้คุณไม่ได้แต่ผมทำให้คุณขาวได้ครับ
พี่เอาอะไรมาหนีบหูเว้ย แหม
อ้าวหันไปมองคุณผู้ชมหนึ่งทีทำตาปิ๊งปิ๊งอ่ะแทง
อ้าวเจ้าบ้านเป็นไง แมนยูสู้ๆ2
เปอร์เซ็นต์ที่แมนยูชนะมีประมาณ เดี๋ยวนะ5นี่มันประมาณ100ถ้า5มัน101อีนี่เหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
20เหรอ
ประมาณ 40% ครับ
40เหรอ
40% 40% ดูเชลซีอ่ะเชลซีครับ
เฮ้ย อ่ะ
ดูนะ
3
น้ำหนักเทมาตรง3
3ครับ3 3
60 40
โอ้ยพอดีเลยพี่
60 40
ก็ตีว่าเชลซีชนะ
แต่เราถ่ายนะ
ครับ
ถ่ายเป็นสกอร์ ผมว่าเชลซีชนะประมาณ 2-1
2-1 เฉือนนะ
เฉือน บิวคิดว่าไง
ผมว่าน่าจะ 1-0
1-0 นะ 1-0 นี่ฝั่งไหน
ฝั่งเชลซีดิพี่ <laughs> ออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยออกมาอย่างนี้ยังจะดื้อด้านไปแมนยูอีกเหรอ
ฝั่งเชลซี อ่ะโอเคมาที่อีกคู่มา
อีกคู่หนึ่งลงโทษเดือพี่
ครับ
คู่นี้มันสมบทให้มันสมหน่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะ
ได้
เอลคลาสิโก
อ่ะพี่เป็นเจ้าบ้านมั้งไหม
ใครแพ้นี่โดนนะ
เหรอเอาคู่นี้เหรอ
ใช่ คู่นี้แหละ
ได้
<laughs> ผมเรอัลมาดริดเหมือนเดิม
อะไรมาสิ
<laughs> มันหลุดเลยวะพี่
คุณผู้ชมครับ เป้าเบลเลอร์ ยิงไปไหน
<laughs> ไหนตะกอเนี่ย
เอาไหม แล้ว
ว่าโอกาสชนะมันคงจะไม่มี
โอกาสชนะเรอัลมาดริดไม่มีเลย เล่นเป็นเจ้าบ้านแล้ว
อย่างนี้เลยนะพี่นะ
ยิงออกแสดงว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
เรอัลมาดริดมีโอกาสยิงสูงแต่ว่ายิงออก
ยิงนกตกปลาเหมือนบาโลเตลลี่
ไปเรื่อย เหมือนบาโลเตลลี่ ทีมไหนวะ
<laughs> ลิเวอร์พูลเอามาดูบาร์เซโลนามั่งทีมเยือน
บาร์เซโลนานะ
ครับ
1 2
3อีกแล้วไม่พี่แม่นยังวะ ทำไมพี่แม่นยังเนี่ย
ก้ำกึ่งนะครับแล้วก็
หลุดอ้าวพี่สกอร์หลุดเหมือนกัน 0-0 เปล่า
โดนไม่รู้ยิงมาแล้ว
<laughs> โอเค
คาดกันว่าสกอร์ที่ออกมานะครับ
ครับ
บาร์เซโลนาจะเป็นฝ่ายชนะ
อืม
ไม่ต่ำกว่า2ลูกขึ้น
อืม
2-0 3-0 2-0 3-1พี่ว่าน่าคือถ้าเรอัลมาดริดมึงยิงออกนี่นะ
พี่ว่าเท่าไหร่
<laughs> คือว่า 2-0 เนี่ยอย่างต่ำ
ใช่ไหม
2-0
นะผมว่า 3-1แล้วกัน
อ่ะของบิว 3-1เหรอเฮ้ยยิงเข้าลูกหนึ่งเนี่ย
เออ นะมันโอ้โหพี่ผมเชื่อโรนัลโด
อ๋อเหรอ
เออโรนัลโด
โอเค อ่ะนะอ่ะแล้วนั่นก็คือ
สิ่งที่เราทายผล
การ
แล้วเราจะผิดยังไงแล้วเราจะโดนยังไงเนี่ยพี่เราจะโดนลงโทษยังไงเนี่ย
ทายผล นี่ดีกว่าง่ายๆเลยถ้าทายผลออกมาอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าเรอัลมาดริดยิงได้
อืม
ลงโทษพี่
อืม
ใช่ไหมเพราะแกทายไว้ว่า 3-1
อ่า
แต่ถ้า
อ๋อเรอัลมาดริดยิงไม่ได้
เรอัลมาดริดยิงไม่ได้
ผมโดน เหรอ
อย่างนั้นไหมหรือไง
เออได้แต่ถ้าเสมอเหมือนเดิมนะโปรดิวเซอร์เหมือนเดิม
เอาประมาณนี้ ก็กินทั้งคู่อ่ะ
เออโอเค ได้
ไปเถอะ
<laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวไปล้างคอสำลักกาแฟไว้ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ